อยู่นะจ๊ะ
วันนี้มาเดินชมตลาดกับดาราดังนะคะ อุ๊ย
อินฟู
อินฟู เป็นอินฟูดังแล้วนะเนี่ย
กินหอยไหมเป้ง
นะ
ถามหาคนชอบกินหอย
เราอย่าไปพูดว่ามัน
อุ๊ยวันนี้นะคะ
มันจะมันจะล้นตลาด
รับงานให้นางนะ นางได้นะคะ แบบโอนเข้าบัญชีนางเลย แบบไม่ได้หักนายหน้านะคะ บอกเขาเพิ่นไปว่าหาร้อยเพิ่นเอาให้พันหนึ่งเลิศค่ะผู้ให้ก็ได้
ปาดไม่ได้คือได้มีผู้จัดการเถอะ
แม่น เอานี่เรียกผู้จัดการ
นอกจากเป็นผู้จัดการแพ้วพราวยังเป็นผู้จัดการเดวี่ใช่
เออ
บอกใครเด้อ เขามาไม่ได้ไว้ได้ว่าเถอะ
อันนี้บ่แม่นหญิงลี่เด้อันนี้หญิงลุย ไม่หญิงลุย
วันนี้อยู่วัดน้ำอ้อมตำบล
เป็นมีความรู้สึกยังไง มีคนจ้างงาน
ดีใจค่ะเพราะปกติ
ยางโยภา
เคยแต่รีวิว
เคยแต่รีวิว
รีวิวสินค้าบ่เคยเห็นจังซี่จักเทื่อ
อำเภอม่วง จังหวัดอุบล
ไม่เห็นไงเนาะบอกซื้ออะไรเงินเนาะ
แม่นเว้าซื่อเว้าซื่อซื่อๆก็ได้เงิน
ไฟสีนี่เขียวเหลืองนี่ดี
ไปสีนี่เรื่องนี้ดิเขาก็สิดาอีกแล้ว ตามหายาสีฟันให้เดเด้เขามาคอมเมนต์อยู่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเฮ็ดคลิปอันตามหาคนเปย์ยาสีฟัน
ก็เข้าสิจ้า เออ
ตามหาพ่อหนุ่มสายเปย์เราอยากได้ยาสีฟันนะมั้ยช่วยเปย์เราหน่อยนะงี้แค่ฟันกูเหลืองมึงเกินกูเหลืองงี้
จัดได้ นี่ไง
ไปพี่น้อง ไม่ค่ะ อะไรอีเด้
พอละจ้า
ชี้ชี้ชี้ไหมอุ้ยอยากกินโอเลี้ยงมีโอเลี้ยงมาจ้า
มีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาโอเลี้ยงหนึ่งแก้วค่ะ
แค่มาตัก
ผู้จัดการคนสวย
แม่ซื้อหนูกินหน่อยหนูไม่เอาตังค์มา
เอาสิ
เอาเอาไหม เอาอันนี้
เมนู
อุ๊ยเอาอยู่เอากาแฟ
ตามป้ายเลย มีครีมชีสด้วยนะคะ
เดี๋ยวถามเกมก่อนว่าเกม กินหรือยังเพราะว่าดีไม่
ไม่เอาแก้ว
ชาเย็นใส่ไข่มุกไหมคะ
กินแล้วแบบนี้
ไม่ค่ะ
ใส่ครีมชีสไหมคะ
ไม่ค่ะ
รับอะไรคะกาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถามคนกันว่าเป็นเอาบอก
โอเลี้ยงใส่นมไหมคะ
ไม่ใส่
นั่นนั่งติดฉาก
นั่งไปขึ้นผาแล้วมั้ง
น่าจะ
คุณลงมาเด้เด้
ไอ้ไม่นะ
<laughs> เขาที่เหยียบบังห้องนี่แหละ
ตอนแรกตอนแรกเขาว่าอยากเห็น
ตอนแรกเขาบอกอยากเห็นแต่ว่าได้ยินห้องว่าไม่นะเขาเหยียบเลยค่ะ โอ้ยนี่ไงโอเลี้ยงแก้วเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าบาทค่ะ
ไม่หนักแสดงว่า
พี่ภูมิ
คุณแม่น่ารักอ่ะ
พี่ภูมิคือหัว
ที่นี่ลุยตัวจริงน่ารักมากเลย
ขอบคุณนะคะ
โอ
เออ้ เขาชมแม่
โอ้
เพื่อนสินี่
เกิน
เขิน
เกินจะขึ้นมาตีนะแห้งๆเนี่ย ตั้งสีนาตีแห้งๆเลยแล้วเขาจะบอกไอ้เตยเห็นโอ้โอ้โอ้สินะ
จะไปเขาตี
ว้าว ว้าวว้าวสินะโอเวอร์นะ ไม่มีโอเวอร์เด้อ
บอกมันตามหาแฟนบันนอยหอน
ลองเพลงออกมาเด้อ
เออ
ดอกคนเดียวเกษตรวิสัยดี
จองคุณแจ
หนักวันว่าหน่อยมันสิมัน
เอาไหมใครเอาบ้างนี่
ไม่เอาจ้ะ
เอาสิเอา เอาไปเลย
สามแก้วร้อยค่ะ
เนี่ยสามแก้วร้อยนี่
บอ
เอา
บ่อยากแม่มันสิทิม
ไม่ซื้อไปให้เจมไง มันสามแก้วร้อยนี่
เอา เอางานเอากาแฟก็ได้จ้ะ จ้า
จองคุณแจเกษตร
เอาโอเลี้ยง
ใจเจ๊
แจ
แม่พนมไอก็ไปกันจ้า
กินโอเลี้ยงค่ะ
นมเรือมันจึงห่อ
เรือพนม
เดี๋ยวเราก็จะเข้างานนะคะ
แจ
วันนี้ได้ยำจ้า
เชียร์คนคอย
หน้าสดบักคักมือเบื้องหน้าสดพี่น้องมีพัดลม
แม่หนูยังไม่เคยเห็นแม่ใส่ชุดหนูเลย